นะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อเตะครับ จะมาตีชะโดในคลองครับ ลองดูครับ ตอนเช้าๆครับ พักเดียวครับ สักประมาณชั่วโมงได้ครับ เดี๋ยวลองไปชมครับว่าผมจะมีแต้มป่ะครับ ตอนเช้านี้ครับ ลองครับเหยื่อเตะครับ กัดไม่ดู เดี๋ยวเดี๋ยว สองทีนะครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวก่อนครับ กัดยังไงวะ ไม่หาย กัดไม่โดนเฮ้ย วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ก็ไม่ได้ตัวครับ มัน กัดไม่โดนไม่ติดครับ นี่ครับ ดูรอยมันกัดครับ แต่ละแต่ละทีครับ
Wow.
มันน่าติดครับ แล้วก็กัดอยู่สามสี่ทีครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวหมายนี้ผมจะมาซ้ำใหม่ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ